กี่ครั้งในชีวิตเราที่จะได้ทำบุญกับพระเป็นพันรูปอะในช่วงเข้าพรรษา บางคนอาจจะไม่เคยเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่ครั้งหรือสองครั้งในทั้งชีวิตอะ คือบุญที่จะได้ทำโครงการถวายทานพระพันรูปอะช่วงเข้าพรรษา แบบเนี้ย มันกี่ครั้งเนี่ย คือมันน้อยมากในชีวิตนับครั้งได้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อมั่นเลยไม่ถึง5ครั้ง6ครั้งหรอก มันน้อยมาก และอันนี้คือพิเศษตรงที่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ในโลกก็เข้าร่วมได้หมดจัดแบบออนไลน์เหมือนมีคนจัดแจงให้หมดทุกอย่างเลยเราคือมาร่วมงานโดยแบบออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ร่วมได้หมด คือบุญแบบนี้คือเกิดขึ้นยากมากในช่วงชีวิตหนึ่งของเรา แล้ววันที่9เดือน9เนี่ยปี2566คือ9เดือน9แล้วก็ปี66เนี่ยวันแบบเนี้ยมัน100ปีมีครั้งเดียว จะรออีกทีนึง9เดือน9ปี2666 66เนี่ยเหมือนเป็นเลข9กลับหัวอีกทีนึง9เดือน9แล้วก็ปี66เริ่มถวายวันแรก คือช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่พระท่านจะ อยู่จำพรรษาแล้วก็ เน้นปฏิบัติธรรมเป็นหลัก งั้นช่วงที่พระท่านเน้นปฏิบัติธรรมเป็นหลักเนี่ยเป็นช่วงที่กระแสบุญเนี่ยแรงที่สุดโดยมีคณะสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา ถ้าเราได้มาทำบุญกับท่านในช่วงที่ท่านปฏิบัติธรรมมากที่สุดเนี่ยกระแสบุญเนี่ยแรงที่สุดเลย แล้วได้ทำพระ เป็นพันเงี้ยในช่วงเข้าพรรษา มันไม่ได้หมายความว่ามันเกี่ยวกับวันหรอกแต่มันเกี่ยวกับว่าพระท่านเป็นช่วงที่ท่านเน้นปฏิบัติธรรมเป็นหลัก ส่วนใหญ่เลยช่วงเข้าพรรษา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้พระท่านหยุดเดินทางไปนู่นไปนี่เพื่อที่จะมีเวลามาศึกษามาปฏิบัติธรรม นั้น พระภิกษุส่วนใหญ่จึงเน้นปฏิบัติธรรม ฝึกฝนตนให้มีใจที่สงบหยุดนิ่งแล้วช่วงฤดูกาลที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมที่สุดก็คือช่วงฤดูฝนนะ เพราะว่าไม่ร้อนเกินไป และก็ไม่หนาวเกินไป แล้วก็ไม่วุ่นวาย ท่านไม่ต้องไปไหน ก็จะสงบการฝึกปฏิบัติธรรมแล้วใจสงบหยุดนิ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วเราก็ได้มาเชื่อมกระแสบุญกับท่านในช่วงเนี้ยพอดีในตลอดช่วงเข้าพรรษาแล้วท่านก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนไงท่านก็อยู่วัดท่านก็เข้าออนไลน์มาได้ ไม่รบกวนการเดินทางของท่านเลยแล้วการถวายทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ขนาดเนี้ยบุญเนี่ยมหาศาลมากนะคือเราเนี่ยสมมติเราทำบุญแบบเจาะจงไงเจาะจงกับพระ1รูป2รูป3รูปเนี่ยทำบุญเจาะจงแค่ไหนก็ตามนะหรือจะด้วยจำนวนทรัพย์แค่ไหนก็ตามเราทำบุญเจาะจงกับพระเนี่ยแบบเจาะจงนะ1รูป2รูป3รูปเลยนะเจาะจงเนี่ยนะเราทำเป็นล้านเลยทำล้านบาทเลยรูปละล้านเลยเจาะจงเนี่ยนะปริมาณบุญสู้ทำบาทเดียวเนี่ยกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นี่ยังไม่ได้เลยทำเป็นล้านอ่ะอย่างนี้ดีกว่าแบบเจาะจงอ่ะ สู้ทำบาทเดียวอ่ะกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แบบเนี้ยไม่ได้นะทุกกรณีเลยด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกทุกกรณีเลยบุญมากกว่าทุกกรณีแต่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่คือแบบสังฆทานไม่เจาะจงตั้งแต่4รูปขึ้นไปยิ่งพระจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่ปริมาณบุญก็มากขึ้นเท่านั้นเลย คือการถวายสังฆทานถามว่าได้บุญอะไรไงมันเป็นบุญในเรื่องปัจจัย4ที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงกายมนุษย์หยาบของเรา ขนาดพระอรหันต์น่ะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะ พระอรหันต์บางรูปเป็นอรหันต์แล้วนะแต่อดอยากทั้งชีวิตไม่มีจะกินเลยพร้อมเลยไม่มีใครใส่บาตรไปได้ยังไงแต่มันก็เป็นเรื่องจริงเลยนะ พระอรหันต์น่ะ บางรูป คือท่านแบบ ถ้าเป็นหมดกิเลสแล้วนะเป็นพระอรหันต์น่ะใครจะไปคิดว่า กรรมอะ บาปกรรมที่ท่านบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนได้อย่างมากก็คือเจือจางเจือจางตามไม่ทันแต่ขนาดเป็นอรหันต์เนี่ยยังตามทัน แสดงว่ากรรมน่ะแรงมากเพราะอะไรเพราะว่า ท่านก็ไปทำกรรมกับพระอรหันต์เหมือนกัน พอท่านเป็นพระอรหันต์ กรรมก็ตามมาทันไงไม่มีข้าวกินเกือบทุกวัน จนกระทั่งแทบจนถึงวันสุดท้ายอ่ะ พระสารีบุตรต้อง เอามือของท่านจับบาตรไว้ให้ท่านได้กินถ้าปล่อยมือเมื่อไหร่นะข้าวหาย ท่านต้องเอามือจับบาตรไว้ให้ตลอดเลยพระสารีบุตรสงสารท่านอยากให้ท่านได้กินอิ่มสักมื้อ เวลารู้ว่านี่คือมื้อสุดท้ายท่านก็จะเข้านิพพานคือปรินิพพานมรณภาพ แต่พระอรหันต์บางรูปอย่างเช่นเราจะได้ยินชื่อบ่อยมากพระศรีวลี ท่าน สร้างบุญทานไว้เยอะมากสร้างบุญประเภท ทำทานไว้เยอะมาก กับเนื้อนาบุญกับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อนาบุญเนี่ยหมายความว่าเนื้อนาบุญคือคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนั่นไว้เนื้อนาบุญก็คือแบบ เหมือนที่นาเหมือนกันที่นาเหมือนกันแต่ปลูกข้าวได้ผลผลิตของข้าวไม่เท่ากันนะแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าหมู่สงฆ์เนี่ยคณะสงฆ์เนี่ยคือที่สุดเลยของเนื้อนาบุญจริงๆเราทำทานเนี่ยนะเราให้ปัจจัยสี่เนี่ยกับอะไรยังไงสิ่งมีชีวิตไหนนะได้บุญหมดเลยนะแต่ไม่เท่ากัน พระเลิศที่สุดเลยในโลกคือ คณะสงฆ์นะพระธรรมเจ้าท่านตรัสไว้เลยนะเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดยังไงก็ต้องใช้ปัจจัยสี่นึกง่ายๆเลยนึกง่ายๆพ่อแม่เราป่วยเป็นโรค หนึ่งขึ้นมาเงี้ย เราก็ต้องอยากจะให้พ่อแม่เราได้รับการรักษาที่ดีที่สุดถูกไหม ถามว่าถ้าต้องการดีที่สุดต้องใช้เงินไหมต้องใช้และมหาศาลด้วยไม่ใช่น้อยๆหรือจะให้พ่อแม่เราไปนอนรอเตียงอยู่ข้างทางเดินโรงพยาบาลร้องปวดทุนทุกข์ทรมานเป็นวันๆอยู่หลายๆวันแล้วก็ไม่มีเตียงหรือถ้าเรามีทรัพย์เราก็เลือกได้เลยว่าจะให้ท่านรับการรักษาจะเอาอันดับ1ของโลกหรืออันดับ2ของโลกหรืออันดับ3ของโลกใบนี้เลือกได้เลยจริงไหม ถามว่าโอกาส ในการที่จะมีทรัพย์เนี่ยมันเท่ากันไหม โอกาสอะไม่เท่านะถูกไหมไม่เท่านะ มนุษย์ทั้งโลกอะมีโอกาสในการที่จะมีทรัพย์เท่ากันไหมไม่เท่านะต้นทุนชีวิต เท่ากันไหมก็ไม่เท่า ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะ จะบอกว่าทำไมไม่ยุติธรรมเลยทำไมคนนั้นมีโอกาสมากกว่าฉันคนนู้นมีดวงมากกว่าฉันนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีในชีวิตเกิดจากการที่เขาทำบุญแบบนี้แหละเอาไว้ แต่จำกันไม่ได้ปัญหานี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของ มนุษย์คือเกิดมาก็ระลึกชาติตัวเองไม่ได้แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยเกิดมาปุ๊บก็มีทุกอย่างต่างกันหมดแล้วครอบครัวต่างกันไหมบ้านต่างกันไหมฐานะต่างกันไหมพ่อแม่ต่างกันไหม แม้กระทั่ง DNA สุขภาพก็ยังต่างกันเลยเด็กบางคนเป็นมะเร็งตั้งแต่เกิดมีไหม ตั้งแต่ไม่กี่ขวบยังไม่ถึง1 ขวบเลยเป็นมะเร็งตายไปก็มีนะ ทุกอย่างต่างกันหมดเลยเรื่องบังเอิญเหรอไม่ใช่เลยนะ มันเกิดจากประกอบเหตุไปเองหมดพระพุทธเจ้าบอกแต่จำกันไม่ได้เพราะฉะนั้นบุญประเภททานจำเป็นต้องทำเพราะว่า มันเป็นเรื่องของปัจจัยสี่ทั้งสิ้น ในชีวิต แม้ตั้งแต่ปุถุชนเลย ปุถุชนคือคนธรรมดาจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ส่งผลหมด ขนาดพระศิวลีเนี่ย ท่านสั่งสมบุญเอาไว้เยอะเนี่ยนะเป็นพระอรหันต์แล้วนะ จะเหยียบไปที่ไหนเนี่ยนะต่อให้ทุรกันดารขนาดไหนนะที่นั่นฝนแล้งมากี่ปีไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเลย ท่านเหยียบไปไม่กี่แป๊บเดียวนั่นแหละ ฝนตกเลย พืชพันธุ์ธัญญาหารโตเลยปุ๊บปั๊บเลยแบบ ชาวบ้านนี่คือรู้เลยอานุภาพของท่านพระศิวลีเนี่ยซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่เลิศที่สุดทางด้านโชคลาภ เกิดจากอะไรล่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคนแต่งตั้งใช่ไหมแต่ถามว่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากบุญของท่านเอง ท่านทำเอาไว้อะ ท่านสั่งสมเอาไว้ ซึ่งพระอรหันต์ท่านจะระลึกชาติตัวเองได้นะ หลายๆองค์ท่านจะระลึกชาติตัวเองได้จะรู้อ๋อนี่บุญนี้ท่านทำบุญนี้ไว้ถวายสังฆทานนี้ไว้ถวายสังฆทานนี้ไว้ นะครับ โดยเฉพาะพระอรหันต์ที่เป็นอสิติมหาสาวกก็คือเป็นเลิศทางด้านต่างๆเนี่ยนะท่านจะต้องถวาย มหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทุก ทุกรูปไม่เว้นเลยแม้แต่รูปเดียวเลยนะ ทุกรูปรูปเดียวก็ไม่มีเว้นเลยพอท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ปุ๊บสิ่งแรกๆที่ท่านจะทำคืออะไรรู้ไหมระลึกชาติตัวเองก่อนเลย ไปดูซิว่าอะไรหนอทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์การกระทำใดหนอทำให้เป็นพระอรหันต์สุดท้าย ย้อนไปเนี่ยนะโดยเฉพาะอสิติมหาสาวกนะที่เป็นเลิศทางด้านต่างๆเนี่ยนะ80อสิติมหาสาวกที่เป็นเลิศทางด้านต่างๆเนี่ยนะ ย้อนไปไม่มีรูปไหนเลยนะที่ไม่เกิดจากการถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทุกรูปไม่เว้นแม้แต่รูปเดียวต้องใช้คำนี้พอระลึกชาติไปเจอแล้วเพราะการถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะในชีวิต จริงๆแล้ว ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่อง เปลี่ยนชะตากรรมของชีวิต ที่มากมายและมหาศาลเป็นอย่างยิ่ง แต่เราไม่รู้และระลึกชาติไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นและจำไม่ได้และไม่รู้อะไร มาอีกทีนึงก็ได้แต่มองว่า เอ๊ะทำไมคนนั้น บางคนเกิดมาเอาง่ายๆบางคนเกิดมาทั้งชีวิต เงินล้านไม่เคยเห็นเลย โอกาสการศึกษาก็ด้อยกว่าคนอื่นโอกาสในการที่จะทำมาหากินก็น้อยกว่าคนอื่นบางคนเนี่ย มีคนแนะนำบ้างมีคนอะไรบ้างแล้วมันก็ปึ๊บปั๊บเลยอ่ะ มันก็คือเห็นมาเยอะเลยไง ชาวจีนจึงสอนลูกหลานตลอดเลยว่า เก่งยังไงก็สู้เฮงไม่ได้ ดีที่สุดคือเก่งด้วยและเฮงด้วยไงก็คือทั้งพรสวรรค์ทั้งพรแสวงเลยหมดเลยเนี่ยซึ่งไอ้ดวงดีนู่นนี่นั่นเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลยแล้วก็ไม่มีใครมาบันดาลให้เราได้ด้วยนะ บางทีเราไปขอนั่นขอนี่แล้วได้บางทีอ่ะแต่มันก็มีคนที่ขอนั่นขอนี่เราไม่ได้ไง ไอ้คนที่ขอไม่ได้ก็เงียบไงไอ้คนที่ขอได้ก็โอ้โหปลื้มอกปลื้มใจดีใจก็พูดไป100 คน1,000 คนไงแต่ถามว่าขอได้ไม่ได้ต่างกันที่อะไรต่างกันที่บุญของคนคนนั้นเท่านั้นเลยนะไม่มีอย่างอื่นเลยบุญของเขามันกระแสบุญน่ะมันได้ช่อง แล้วขอปุ๊บได้ปั๊บไม่ได้ขึ้นอยู่กับอย่างอื่นเลยอยู่กับบุญกุศลเขาอย่างเดียวเขาไม่รู้เลย เขาทำมาในอดีต เป็นช่วงที่บุญกำลังส่งผลกระแสบุญกำลังแรงของเขาเอง เหมือนคล้ายๆว่า ไปเก็บมะม่วงช่วงที่มะม่วงกำลังทำไมผลิดอกออกผลมันก็ได้มะม่วงอะดิ อย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นบุญของเขาเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า สถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศเศรษฐกิจต่างๆมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นและสำคัญคือการต้องอยู่ ในกระแสของบุญกุศลให้มากที่สุด ทั้งทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา3อย่างนี้สุดท้ายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเราจะฟังธรรมมากแค่ไหน เราจะอ่านธรรมะมากแค่ไหนนะแต่สุดท้ายไม่ได้ทำ3อย่างนี้ถือว่าโมฆะเลยนะถือว่ามาไม่ถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ มันต้องจบที่ว่า ธรรมะทั้งหมดจบที่การปฏิบัติ แล้วการปฏิบัติอันสูงสุดก็ไม่เกิน3อย่างนี้คือทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา3อย่างนี้สุดท้ายฟังเพื่อเข้าใจและจะได้ลงมือทำ3อย่างนี้เท่านั้น และการทำ3อย่างนี้เท่านั้นแหละที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไป มันจะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าร่างกายทั้งหมด DNA ทั้งหมดโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดสถานการณ์ทั้งหมดอุบัติเหตุทั้งหมดโชคโอกาสทั้งมวลหรือแม้กระทั่งสติปัญญาด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจทั้งหมดของเรา ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองซึ่งเหตุเบื้องหลังคือการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนามาในอดีตของเราทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตัวเราเองด้วยแล้วก็คนอื่นๆด้วยคือคนที่เรารักด้วย ในชีวิตของเราเพื่อนคนพี่น้องนะวันที่9เดือน9วันดีจำง่ายวันที่9เดือน9วันมงคล ปี66นะ ให้เราชวนคนที่เรารัก9คนมาร่วมให้ได้อย่างน้อย9คนเพื่อเป็นมงคลชีวิตกับตัวเราและบุคคลที่เรารัก การที่เราชวน คนอื่น ให้มาสั่งสมบุญเนี่ยนะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดไปเนี่ยนะจะชาตินี้หรือชาติต่อไปเนี่ยนะ เราจะเจอแต่คนดีๆ การได้เจอกัลยาณมิตรการได้เจอคนดีๆเนี่ย แหละคือทั้งหมดพระเจ้าบอกเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เป็นทั้งหมดของเส้นทางที่ดีงามของชีวิต ที่พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าไงว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชีวิตไปทางที่ดีได้เนี่ยนะกัลยาณมิตรมีส่วนครึ่งหนึ่งใช่ไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยระลึกชาติให้พระอานนท์ฟังเลยว่าเมื่อพุทธันดรที่แล้วพุทธันดรที่แล้วหมายความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่แล้วนะก็คือพระองค์ที่3ของโลกใบนี้นะเราอย่าลืมนะว่าสมัยเราตอนเนี้ยก็คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่4นะตอนเนี้ยนะ แต่สมัยเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนั้นเนี้ยคือพระองค์ที่3เนี่ยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระองค์ที่3เนี่ยนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ลงมาเกิดนะ ลงมาเกิดนะ ท่านมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันชื่อ คติกาละกับโชติปาละเรียกกันสั้นว่าคติแล้วกันกับโชติปรากฏว่าสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันโชติเนี่ยนะเกิดในตระกูลสูงคือตระกูลพราหมณ์แต่คติเนี่ยเกิดในตระกูลที่ด้อยลงมาหน่อย ในตระกูลเป็นช่างปั้นหม้อปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นก็คือมีคนตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งก็คือพระองค์ที่3ของโลกใบนี้องค์ที่แล้วเนี่ยตัวคติเนี่ยนะก็ได้ไปฟังธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เลยศรัทธามากเข้าใจคำสอนแล้วก็อยากให้เพื่อนรักที่สุดในชีวิตก็คือโชติเนี่ยไปฟังก็เลยไปชวนโชติมาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโชติไปไหมปรากฏไม่ไปโชติบอกไม่เชื่อหรอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นยากจะตายไม่เชื่อหรอกว่าสมณะโล้นนั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าจริงไม่เชื่อคิดว่าคติโดนหลอกแล้วก็เลยไม่ไปนะคติก็บอกไปสักหน่อยนึงไปสักทีนึงชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไปชวนไม่รู้กี่ครั้ง ไม่ไปสักทีเลยนะแล้วก็ตัวโชติที่ไม่เชื่อแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละว่าการเป็นพระเจ้ายากจะตายเป็นไปไม่ได้หรอกที่สมณะโล้นนั้นน่ะจะเป็นพระเจ้าได้มันยากมันยากมันยากปามาใส่พระเจ้าพระองค์นั้นเลยนะแล้วก็มีอีกวันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่3นั่นนะท่านประทับอยู่ริมแม่น้ำไม่ไกลจากแม่น้ำสายหนึ่งคติก็เลยออกอุบายชวนเพื่อนไปเล่นน้ำ กะว่าให้เพื่อนเล่นน้ำแล้วใจสบายอารมณ์ดีจะได้ชวนพอเล่นน้ำไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็เลยชวนเลยเนี่ยโอ้ย ได้ข่าวมาว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ใกล้ๆนี่แหละไปนิดเดียวถึงเลยเนี่ยเนี่ยเล่นน้ำเสร็จไปด้วยกันแล้วกันอะไรเงี้ยโชติไปไหมไม่ไป คติก็ชวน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 ไม่ไปคติก็เลยดึงมือ ไปเถอะแค่นี้เองไปด้วยกันเพราะว่าคติเนี่ยรักเพื่อนมากแล้วก็รู้ว่าถ้าเพื่อนได้ไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเพื่อนได้ขนาดไหนดึงมือสะบัดมือทิ้งดึงแขนสะบัดแขนทิ้งดึงตัวสะบัดตัวทิ้งกอดคอสะบัดคอทิ้งสุดท้าย คติกาละดึงมวยผมเลย ซึ่ง ดึงมวยผมของโชติปาละเนี่ยเป็นวรรณะพราหมณ์ใช่ไหมเกิดในตระกูลสูงวรรณะพราหมณ์มวยผมเนี่ยถือว่าเป็นของสูงมาก การที่ไปดึงมวยผมมาเนี่ยนะเหมือนไปใช้ไปจิกหัวให้มาเนี่ยนะเป็นแบบโหแบบเสียมารยาทสุดๆนิ่งเลยนะปรากฏนะนิ่งเลย ตัวคติที่ดึงเนี่ยคิดว่าเอาแล้วเผลอแล้วไงคือแบบด้วยความที่อยากให้ไปมากมากมากเลยอยากเพื่อไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆเลยเพราะรู้ว่ามันดียังไง มันดีขนาดไหนแล้วมันยากขนาดไหนการได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยดึงผมเลยแทนที่โชติจะโกรธนะกลายเป็นว่าโชติแวบแรกก็คงคิดว่าเอ้ยโหทำขนาดนี้เลยเหรอเกือบกำลังจะโมโหแล้วมั้งแต่ปรากฏว่าเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าเพื่อนรักเราเนี่ยนะ ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ไม่เคย ชวนหรือพาเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียวเพื่อนคนนี้มีแต่ชวนไปทำสิ่งที่ดีๆที่เป็นประโยชน์มาโดยตลอดเลย คราวนี้ถึงกับดึงมวยผมเราเลยแล้วเพื่อนเคารพเราตลอดเลยนะไม่เคยปรามาสล่วงเกินแม้แต่เพียงครั้งเดียวแต่ครั้งนี้ถึงขั้นดึงมวยผม หรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เพื่อนถึงทำขนาดนี้เลยเปิดใจลองไปเจอพระพุทธเจ้า โชติเมื่อไปเจอพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าปุ๊บโอ้โหเข้าใจธรรมะเข้าใจความจริงชีวิตแล้วโอ้เข้าใจว่าเกิดมาทำไมตายแล้วไปไหน ชีวิตหลังความตายมีจริงไหมมันเป็นยังไงบุญเป็นยังไงมีไหมบาปเป็นยังไงมีไหมทำไมคนเราเกิดมาแตกต่างกันความสุขที่แท้จริงคืออะไรและอยู่ตรงไหน เป้าหมายชีวิตคืออะไรนี่เข้าใจทุกอย่างหมดแล้วทำไมคนเราเกิดมาแตกต่างกันอะไรต่างๆเนี่ยนะกฎแห่งกรรมมีจริงต่างๆคือเข้าใจความจริงชีวิตโอ้โหโชติเพิ่งมาเข้าใจถ้าไม่ได้คติกาละเนี่ยนะเสร็จเลยในเรื่องนี้เราฟังสองคนเนี้ยปุ๊บเนี่ยคติเนี่ยคนชวนไปถูกไหมส่วนโชติเนี่ยคนถูกดึงมวยผมเราจะคิดเลยว่าสองคนเนี้ยมีอยู่หนึ่งคนที่เป็นอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา สองคนเนี้ยมีหนึ่งคนน่ะหนึ่งในสองคนเนี้ยแหละคืออดีตชาติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะพระองค์ที่สี่ก็คือเป็นอดีตชาติของพระองค์ที่สี่ไปเจอกับพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สาม เราคิดว่าใครคืออดีตของพระสัมมาเจ้าของเรา ให้เดา100 คนก็ต้องเดาว่าเป็นคติกาละถูกไหมคติที่เป็นคนแบบชวนเพื่อนน่ะไปเจอพระพุทธเจ้าอีกคนนึงดื้อเหลือเกินชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไปชวนเท่าไหร่ก็ไปชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไปต้องโดนดึงมวยผมอ่ะ เราต้องคิดกันแน่นอนเลยว่าคนที่จะเป็นพระสัมมาเจ้าพระองค์ต่อไปคือองค์ที่4เนี่ยจะต้องเป็นคติแน่นอนแต่ความเป็นจริงกลับไม่ใช่นะคนที่เป็นพระสัมมาเจ้าพระองค์ต่อไปคือโชติปาละต่างหาก ที่ถูกดึงมวยผมโชติปาละที่ถูกดึงมวยผมนั่นแหละพระเจ้าบอกอานนท์เธออย่าคิดว่าเราคือคติกาละอานนท์เราคือโชติปาละเราคือโชติที่ถูกดึงมวยผมคิดดูนะขนาดท่านจะเป็นพระสัมมาเจ้าพระองค์ต่อไปอยู่แล้วอะแล้วไปเจอพระสัมมาเจ้าพระองค์ก่อนหน้านี้ไม่ยอมไปเจอเลย ไม่ยอมมาเลยไม่ยอมมาร่วมเลยมาร่วมฟังธรรมมาร่วมทำบุญไม่เอาเลย ต้องโดนดึงขนาดนั้นเลยโดนดึงหัวขนาดนั้นเลยนะพระเจ้าจะบอกอานนท์ เธออย่ากล่าวว่ากัลยาณมิตรเป็นครึ่งหนึ่งอานนท์กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เป็นทั้งหมดของเส้นทางที่ดีงาม เป็นทั้งหมดหมายความว่าทุกคนในโลกใบนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ต้องอาศัยกัลยาณมิตรทั้งสิ้นไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติที่แล้ว แล้วมาดูนะพระสัมมาเจ้าของเราอ่ะตอนที่กำลังบรรลุธรรม ตอนที่กำลังบรรลุธรรมนะในพระไตรปิฎกจะเขียนว่า มีเทวดามาดีดพิณสามสายสามเส้นน่ะ ให้ฟังใช่ไหมเส้นแรกขึงตึงดีดปุ๊บขาดเลยเส้นที่สองขึงหย่อนดีดปุ๊บมันเสียงมันไม่ได้อะ เสียงมันออกมาไม่เป็นดนตรีแต่เส้นที่สามขึงกำลังพอดีดีดปุ๊บเสียงไพเราะมากทำให้ตอนที่จะนั่งสมาธิพระสัมมาเจ้าของเราตอนนั้นเป็นไงตอนที่ยังไม่เป็นพระสัมมาเจ้านะเกิดสอนตัวเองขึ้นมาได้เลยว่าการทำสมาธิจะต้องดำเนินสายกลาง คือไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปต้องสบายสบายต้องพอดีพอดี ตึงเกินไปคือทรมานตัวเอง นะนั่งทรมานทรมานตัวเองทำสมาธิแบบให้ทรมานตัวเองอะ หรือแม้กระทั่งแบบใช้วิธีการทรมานตัวเองอะเพื่อให้บรรลุธรรมซึ่งก็ไม่มีทางบรรลุเพราะท่านก็ ทรมานตัวเองมา6 ปีแล้วสาเหตุที่ท่านต้องมาทรมานตัวเอง6 ปีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกรรมที่ไปพูดปรามาสใส่พระพุทธเจ้าพระองค์ที่แล้วแหละว่าการเป็นพระพุทธเจ้ายากจะตายไม่จริงหรอกไม่เชื่อยากจะตายสุดท้ายก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระพุทธเจ้าท่านเลยต้องยากเลยยากเลย6 ปีอ่ะต้องทรมานตัวเอง6 ปีนั่นนี่คือกรรมเก่าที่ไปพูดปรามาสพระเจ้าองค์ที่แล้วไว้ทำให้ก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าเลยต้องยากมากซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆนั่นน่ะท่านน่ะตรัสรู้ธรรมง่ายจะตายไม่มีใครยากเท่าพระองค์เลยอ่ะพระองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยยากที่สุดเลยมั้งเนี่ยเพราะต้องทรมานตัวเองอ่ะเพราะว่ากรรมที่ไปปรามาสนะตอนนั้นเลยเชื่อว่าการทรมานตัวเองอ่ะจะทำให้บรรลุธรรมจะทำให้ตรัสรู้ธรรมได้เลยไปเชื่อกรรมเห็นไหมที่พูดปุ๊บมันมาทำให้ คิดแล้วเชื่อแบบนี้เลยไปทำอย่างนี้เลยแบบต้องทุกข์ทรมาน6 ปีแต่ เรารู้ไหมว่าพระไตรปิฎกที่บันทึกว่าเทวดามาดีดพิณสามสายอ่ะ ไม่ใช่เทวดาทั่วไปนะแต่คือ คติกาละ เพื่อนเมื่อ พุทธันดรนั้น ที่เป็นคนดึงมวยผมนะ ลงมาดีดพิณสามสายให้ฟังนะซึ่งคติกาละชาตินั้นนะบรรลุธรรมเป็น พระอนาคามีแล้วขึ้นไปอยู่ชั้นพรหมแล้วลงมาด้วยอนาคามีนะเป็นพระอนาคามีลงมาดีดพิณเนี่ยนะเพื่อเตือนสติเพื่อนตัวเองต่อในการปฏิบัติธรรม ว่าให้ดำเนินทางสายกลาง คือปฏิบัติธรรมให้สบายๆให้กายสบายใจสบายให้อารมณ์สบาย ไม่ใช่ทำด้วยความ ตั้งใจเกินไปหรือ ทำด้วยใจลอยเกินไปหลุดลอยฟุ้งซ่านจนเกินไปขนาดชาติปัจจุบันยังมาเป็นกัลยาณมิตรให้ต่ออีกจนท่านได้ตรัสรู้ธรรมเกิดความคิดสอนตัวเองขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนกัน เราจะมีกัลยาณมิตรที่ดีได้เราเห็นความสำคัญของกัลยาณมิตรแล้วใช่ไหมขนาดพระสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องใช้คำนี้พระสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมีกัลยาณมิตรพระอรหันต์ทุกองค์ต้องมีกัลยาณมิตรหมด ก็อย่างที่พระเจ้าสอนไปแล้วว่าคนหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นได้ต้องอาศัยกัลยาณมิตรทั้งสิ้นไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้าอาจจะไม่มีเลยบางทีไม่รู้แต่จริงๆไม่รู้หรอกว่ามันมีกัลยาณมิตรมาชาติที่แล้ว หมดเลยต้องมีกัลยาณมิตรชวนเราทำความดีหมดเลยชวนเราสั่งสมบุญหมดเลยชวนเรามาสู่เส้นทางที่ดีงามถูกต้องหมดไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติที่แล้วแต่เราจำไม่ได้เพราะฉะนั้น เราเองแล้วคนอื่นก็ดีทุกคนต้องอาศัยต้องมีกัลยาณมิตรหมดการที่เราไปชวนให้คนอื่นให้เขามาทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย จึงเป็นการกระทำอย่างหนึ่งที่ประเสริฐที่สุดเลยนะมันคือการ มอบเส้นทางชีวิตที่ดีงามให้กับตัวเองและคนอื่นนะคือเราจะไปเจอกัลยาณมิตรได้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญถูกไหมก็ต้องทำก็ต้องสั่งสมเหตุขึ้นมาเหตุก็คือเราก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นเหมือนกันใครอยากจะเกิดมาเจอแต่คนดีๆเจอแต่คนช่วยเหลือเจอแต่คนยื่นโอกาสให้เจอแต่คนให้ยื่นความรู้ดีๆให้เจอแต่คนสอนให้เราเป็นคนดีแล้วก็ไปเจอแต่คนที่ชักชวนให้เราทำแต่ความดีไม่มีใครจะชวนเราไปทำความชั่วที่ผิดศีลผิดธรรมเลยก็ต้องสั่งสมขึ้นมาเองทั้งสิ้นไม่มีเรื่องบังเอิญนะเพราะฉะนั้นการที่เราชวนคนอื่นมาร่วมงานบุญเนี่ยทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดๆเลยกับตัวเราเองและคนอื่นด้วยให้เราไปชวนมาแล้วก็ตั้งเป้าของเราไปก็ได้ไหนๆก็วันที่9เดือน9ปี66เราก็ชวนสักให้ได้9คนหรือเอาจริงๆเราก็ส่งข่าวให้มากที่สุดมาเกิน9คนก็ยิ่งดีให้ได้มาเชื่อมกระแสบุญกับพระ กับโครงการถวายสังฆทาน 1,000 รูปในช่วงเข้าพรรษานี้เริ่มวันแรกวันที่9เดือน9ปี66
ซึ่งเพจธรรมล้านดวงของเราเนี่ยนะก็มีความตั้งใจว่าจะได้จัดถวายสังฆทาน 9 ชนิดเนี่ยกับคณะสงฆ์เนี่ย99 รูปเนี่ยขึ้นในทุกๆวันพระใหญ่ในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยวันพระขึ้น 15 ค่ำเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นวันที่ในยมโลกเนี่ยจะหยุดทันทรมานนะหากว่าใครก็ตามได้มาสั่งสมบุญและก็อุทิศบุญไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในยมโลกก็ดีนะหรืออยู่ในสุคติภูมิก็ดี อุทิศบุญไปถึงเนี่ยบุญจะไปถึงทันทีเลย คือเดี๋ยวนั้นวันนั้นเนี่ยบุญไปถึงทันทีเลยนะโดยเฉพาะหากว่าหมู่ญาติผู้ล่วงลับ ท่านพลัดไปสู่อบายภูมิเนี่ยไปสู่ยมโลก ท่านก็จะได้รับบุญในวันนั้น ก็ขอเชิญชวนนะโยมพี่ทุกท่านมาร่วมกันถวายสังฆทาน 9 ชนิดนะกับพระสงฆ์กับคณะสงฆ์เนี่ย99 รูปนี้เนี่ยงานจัดนะในเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านเลย สุดท้ายนี้ถ้าโยมพี่ท่านใดยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวง ก็ให้เพิ่มเพื่อนในไลน์นะที่ไลน์นี้มาได้เลยนะให้ญาติโยมเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระไว้ เมื่อเวลามีบุญสำคัญมากๆ หรือมีของศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้จะได้ไม่พลาด บุญทุกๆบุญเลยกับเพจธรรมล้านดวง